กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของศาสตร์พยากรณ์ครับวันนี้ฮวงจุ้ยคือทุกอย่างของชีวิตตอนที่114นะฮะคุยกับอาจารย์ในเรื่องของยาครูอย่างที่บอกฮะเรื่องของยาครูที่เราคุยกันเนี่ย มีการบูชามีการเช่าหาทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าคุณต้องบูชาแล้วถึงจะสำเร็จไม่ใช่นะฮะการบูชาในที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนด้วยเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการบูชาอาจารย์นำไปทำนุบำรุงศาสนา นะฮะเราก็เห็นกันแล้วถวายกับ ให้ทางวัด
ครับ
เอาง่ายๆนะฮะผมตั้งแต่เริ่มต้นมานี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า อันนี้เอาเฉพาะ เอาอินเดียรวมที่ไทยรวมอินเดีย เกินร้อยล้านนะเกินแล้ว
เคย
นะฮะและทั้งหมดนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายก็ได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ด้วย
ครับ
นะฮะเงินที่ลูกศิษย์ลูกหาบูชายาคูไป ก็ได้ไปทำนุบำรุงศาสนาไปซื้อที่ที่อินเดียไปซื้อที่ที่วัดไป ทำบุญเกี่ยวกับสงฆ์ที่อาพาธหรืออะไรก็แล้วแต่
ให้คณะสงฆ์
นะฮะ มาคุยกันต่อถึงยาครูที่เมื่อสักครู่ผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ เอารูปนี้ก่อนแล้วกันนะอาจารย์เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเจดีย์แต่เป็นเหมือนเจดีย์จำลองหรือว่าไงฮะอาจารย์
อ๋ออันนี้เป็นเจดีย์จำลอง
ฮะ
ซึ่งก็ ข้างในเนี่ย
ฮะ
เอาไว้เก็บ ยาครู
อืม อืม
ฮะ
จำลองไว้เก็บยาครู จำลองไว้เก็บยาแปลว่าอะไรฮะ
ก็เอาไว้เก็บเนี่ยยาต่างๆ ที่มีที่รวบรวมได้
อือหือ
ครับเก็บไว้เพื่อส่งต่อวิชา
อืมอือหือ แปลว่าอันนี้เจดีย์ที่เราเห็นนี่คือ มีอยู่จริงอยู่ที่
อยู่ที่ สถานที่ในวัดนั่นแหละ
ของพระอาจารย์
ใช่แต่เป็นห้องที่เก็บโดยเฉพาะเป็นห้องครู
อ๋อ อือฮึก็คือเอายาคูที่สร้างหรือยาคูโบราณเนี่ยใส่ไว้ที่นี่
ครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆใส่เซฟก็ได้ หรือใส่อะไรก็ได้แต่อันนี้ใส่สถานที่นี้
ได้ ได้ ก็ตามวิชาเดิม
ฮ่าฮะฮ่าฮะแล้วองค์เหมือนองค์ครูหรือเปล่าฮะที่ยืนที่เป็น
อันนี้เป็นท่านสัจมิน
นะฮะ
ครับ
ท่านสัจมิน ท่านสัจมินนี่หรือเปล่าฮะที่อาจารย์บอกว่าเป็นเหมือนกษัตริย์หรือว่า
เป็น เจ้าชาย
อืม
ที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์
อืม
ทีนี้ตอนเกิดมาเนี่ย <coughs> บนฝ่ามือ
อืม
ก็มีดอกมณฑาทิพย์
อ่าฮะ
ดอกไม้ทิพย์
ฮะ
ติดมือมาด้วยเป็นเหมือน เรียกว่าบอก เป็นผู้มีบุญญาธิการอะไรอย่างนั้นนะ
อืม
ครับซึ่ง ยาตัวเนี้ยดอกไม้เนี้ย มีสรรพคุณพิเศษ
อืม
ที่สามารถ ช่วยชุบชีวิตคนช่วยอะไรต่างๆได้
อืม
ซึ่งก็สามารถเด็ดออกมาแล้วก็ไปทำยา
แล้วเดี๋ยวมาแล้วที่มือเป็นไงฮะ
ฮะ
มันก็ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็มันก็ขึ้นมาใหม่นะมันก็ไม่ได้หมดไป ครับ
อ๋อ ท่านสัจจมินเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่อง
ครับ
การรักษาอืมอืมเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นเจ้าชาย
เป็นฮะ
อืมแล้วท่านมาเป็นครูในสายสุวรรณภูมิ
ก็ท่านใฝ่รู้วิชา
อืม
คือพอตอนเกิดมามีลักษณะอย่างนี้แล้วก็ยังมีเครื่องหมายสวัสดิกะ
อืม
เนี่ยมีเครื่องหมายสวัสดิกะ อยู่ที่อุ้งมือด้วย
อืม
ครับ ก็ถูกยุยง
อืม
คือถูก เรียกว่าอะไร นางสนม
ครับ
ของ พ่อของท่านสัจจมิน
ฮะ
ยุยงว่าคือกลัวว่าจะขึ้นมาเป็น
กษัตริย์
ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์โดยที่ลูกของตัวเองของนางสนม
อ๋อ
ไม่ได้เป็น
อืมอืม
ก็ บอกว่า อันนี้เป็นเหมือน กาลกินี
อืมอืม
เป็นตัวที่ไม่ดีที่จะทำให้ บ้านเมืองล่มสลาย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นให้เอาไปฆ่าทิ้ง
อืม
ครับ
แล้ว
ก็ เอาไปฆ่าทิ้ง แต่ว่าระหว่างที่ไป ครูโป๊ะโป๊ะอ่องก็มาช่วย
อือหือ
แล้วก็รับไปสอนวิชา
อืมก็เลยได้สำเร็จเป็น ครูหนึ่งใน10แห่งสายวิชาสุวรรณภูมิก็คือท่านสัจจมิน
ครับ ครับ
มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการ รักษาหรือใช้ยาหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมอืมอืม
ครับ
อืมก็เลยเป็นที่มานะฮะอันนี้ของท่านสัจจมิน และอันนี้เจดีย์อันนี้ก็เป็นเจดีย์ที่เก็บยาครูเอาไว้เหมือนกัน
ใช่
ก็เป็น
ซึ่งตอนที่มาช่วยเนี่ยตอนที่บอกว่าท่านโป๊ะโป๊ะออกมาช่วยท่านสัจจมินเนี่ยนะ
อืม
เวลามันต่างกัน150 ปี
อื้อหือ คือท่านพระองค์สำเร็จไปนานแล้ว
นานแล้ว150 ปีแล้วก็ถึงจะเป็นกรณี
อ่าฮะ
ของสัจจมิน
ของท่านสัจอ๋อ อ่าฮะอ่าฮะเหมือนอย่างที่เราได้ฟังคลิปจากท่านพระครูประดุงพูดไปในช่วงที่แล้วที่ท่านไล่ให้ฟังมาว่ามีองค์ไหนองค์ไหนยังไงบ้างเนี่ยนะฮะอืมอืม ทีนี้แล้วยาครูองค์เนี้ยล่ะฮะ
ก็ยาครูองค์นี้ก็เป็นของท่านสัจจมีนเป็นตัวเก่งพูดง่ายๆว่าเป็นตัวเก่งของครูแต่ละคนแต่ละท่าน
มหายานวสัจจมินเซตอเมียจีของบรมครูสัจจมิน9ขั้น เดี๋ยว9 ขั้น
คือ 9ขั้นนี่หมายถึงเนี่ยเราจะเห็นปล้อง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 
รอย ใช่1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่นับให้เลยนะ9ขั้นจริงๆฮะ
เป็นลำดับวิชา
ฮะ
ครับ
มหายานวสัจจมินเซตอเมียจีอธิษฐานขอได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการ ฟังดูแล้วก็ คล้ายๆยาตัวอื่นหรือเปล่า
ไม่เหมือนละ
ไม่เหมือนยังไงฮะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอย่างองค์อ่ะอย่างองค์มหาธนังเรื่องเงิน มหากิจจาเรื่องงานอ่ะแยกกันชัดเจน
อันนั้นตัวลูก
อืม
อันนั้นคือแตกฝอย
อือหือ
ครับอันนี้คือตัวพ่อหรือตัวแม่
เหมือนอย่างที่ยาวิชาเอกของแต่ละท่านเนี่ยเหรอ
ใช่
มหายานี่เป็นวิชาเอกของท่าน โป๊บิงของ มหายา56ประการ
มหายา56ประการนี้ของท่านโป๊มอิงของ
มหายาธรรมเจติยะของท่านโป๊ปอ่อง
โป๊มออง
มา
สัจจะมี9ขั้น
เจดีย์9ขั้น สัจจมิน9ขั้นก็ของท่านสัจจมิน อ๋อโอเค เราจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะถ้าเวลาเราพูดถึง มหาธนังมหากิจจานี่จะเป็นวิชาย่อย
ครับ
แต่แค่วิชาย่อยนี่ลูกศิษย์ก็ประสบความสำเร็จกัน นับไม่ถ้วนแล้ว
ครับ
อย่างนี้ว่ากันง่ายๆคนที่อยากจะบูชาแล้วพอได้ยินเรื่องเงินฉันก็อยากได้เงินน่ะ แล้วทำไมแต่พอบอกอันนี้เป็นวิชาสูงกว่า คนมันก็จะเกิดความไขว้เขวเลยนะอาจารย์ ไหนๆเอาแล้วเอาวิชาสูงกว่า
ก็มันต้องศึกษาไงมันถึงจะรู้ไง
อือฮึ
คือยาจริงๆทุกตัวมันสูง
อืม
แต่ว่า ครูสร้างกับไม่ใช่ครูสร้าง หรือเป็นตัวที่ สำเร็จวิชานี้มาโดยเฉพาะแล้วก็สร้างขึ้นมาแล้วถึงค่อยไปแตก
อืม
ตัวย่อย
อือฮึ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 
ครับ
โอเค สัจจมิน9ขั้น มีความหมายยังไงฮะ
สัจมีน9ขั้นก็เป็นยาในสายวิชา ที่เรียกว่า คือสัจมีนเนี่ยมีความเก่งในโดยกำเนิดอยู่แล้วคือไอ้สิ่งที่ติดตัวมา
อย่างที่บอก
เป็นลักษณะที่ เหมือน เรียกว่าอะไร ผู้บุญบารมีมา
อืมอืมอืมผู้มีบุญมาเกิด
ติด ใช่
อืม
ซึ่งไอ้สิ่งที่ติดมาบนฝ่ามือเนี่ยเหมือนคนกำดอกไม้มาอย่างเงี้
อืม
ยแล้วพอ คลี่พอคลายมือปั๊บมันก็จะเป็นดอกไม้
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเอาไปทำยาทำให้คนตายแล้วฟื้น
อืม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 
หรือคนเจ็บป่วยกินแล้วหาย
ฮะ
เนี่ยอย่างนี้
อืม แล้ว
เพราะฉะนั้นมันถึงได้เกิดวิชาที่เราต้องสักที่มือเพราะว่าเราเรียนวิชาของท่านสัจจมีน
รอยที่ฝ่ามือของอาจารย์อันนี้ก็คือเป็นรอยที่ปรากฏที่ท่านที่ฝ่ามือของท่านสัจจามิน
เราต้องสำเร็จวิชาสุดท้ายสำเร็จวิชาแล้วเนี่ยถึงจะ มีได้ครับ
อืมอืมเดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อย คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นสวัสดิกะ
ครับ
และมียันกำกับอยู่ด้วย
ครับ
อ่าฮะ นี่คือฝ่ามือของอาจารย์ ที่เวลาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเวลาไปขอแตะมืออาจารย์หรืออาจารย์ขอให้อาจารย์จับหัวก็คือเป็นพลังของวิชาอันนี้
ใช่
ที่อาจารย์ฝึก แล้วก็ส่ง
คือมันจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
อ่าฮะ อืมอืมอืม
เนี่ย
อืมอืม
มันก็มีทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นซึ่งถ้าดูให้ดีๆจริงๆมันก็จะมีรอย
อืมอืม
นะฮะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือจะไม่
อืม
ให้เห็น
อืม
นะ
อืม
อันนี้คือสำเร็จแต่ละวิชา เวลาที่แต่ละวิชาที่เราฝึกเสร็จ มันจะต้องสัก เหมือนเป็น certificate
โอเคอืมอืมอืม
ประกาศนียบัตร
อืมอืม เห็นอาจารย์สักเต็มตัวเลยเนี่ยครับ
ก็มันจบ <laughs> มันจบหมดทุกวิชา
มือแขน หน้าผากไรผมหน้าผากไรผมนี่คนละที่กันนะ กลางกระหม่อมท้ายทอย นะฮะหน้าอก วันก่อนที่อย่างที่บอกวันที่ไปไหว้ครูอาจารย์นั่นก็ไปสักอีกวิชา
ครับ
เป็นวิชาของท่านสัจจมิน
มหาอิสสยะ
อ่าฮะ
อันนั้นเป็นของท่าน วัดตอปิ้ว
โอ้โหเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ไม่ต้องตกใจคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าไอ้ฉันจะจำชื่อครูได้ครบหมดทุกอย่างอะไรหรือเปล่านะฮะขอให้รู้จักขอให้ตั้งมั่นสักหนึ่งองค์ก็พอแล้วผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยองค์เดียวก็สำเร็จ
เป็น1 ใน 10
เป็น1 ใน 10เหมือนกันคืออาจารย์ก็ทำเหมือนกันผมมีขออนุญาตให้ดูคลิปได้ไหมฮะ
ครับเป็น1 ใน 10 ได้
ตอนสัก
ครับ
นะฮะผมมีคลิปให้ดูนะฮะเดี๋ยวเขาจะตัดต่อมาสักที่ไรผมสักที่หน้าอกนะฮะ นั่นกระซิบนิดหนึ่งขาวมาก นะฮะมีการเปิดให้ดูด้วย ต้นคอนะฮะลองไปดูคลิปนี้ดูฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ในวันที่ทำการ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยก่อนจะกลับ
คือมันเป็นวันที่มีฤกษ์ยามดี
มี อ่าฮะ
เราถึงเลือกเป็นวันไหว้ครู
อือหือ
แล้วก็เลยถือเป็นวันที่ จบวิชาสัก
อื
ยาครูเข้าตัว
ม อือหือ
เพราะว่ายานี้เนี่ยสักแล้วเนี่ยก็จะอยู่กับ
กับตัวไปตลอด
ตลอด เราไม่ต้องไป แบกยาเยอะแยะ
<laughs> อยู่กับตัวไปตลอดอย่างนี้ถ้าสมมุติไปเขาเรียกอะไรนะไปเดินลอดไปทำอะไร
อ๋อทุกวันเราจะต้องเรียกวิชากลับปลุกวิชาขึ้นใหม่
อืม
ครับ
ด้วยการ
ก็มัน มีวิธีการของมัน
อือหือ
เป็นวิธีการเขาเรียกว่าปลุกวิชาให้ขึ้นมา
แต่คนธรรมดาอย่างผมไม่ต้อง คนธรรมดาอย่างผมก็แค่สวด
มันต้องเรียนโดยเฉพาะ
คือผมกำลังจะบอกว่าคนธรรมดาอย่างผมก็แค่สวดให้ได้ทุกวันแค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าของอาจารย์หรือของคนที่เรียนมาในลักษณะจะเป็นสยา
อืม
เป็นครู
อืม
ทุกวันเนี่ยมันจะต้องปลุกวิชาขึ้น
อืมฮึ
เพราะว่าจะต้องใช้วิชา
อืม
ไม่ใช่แค่ใช้ในตัวนะใช้เพื่อช่วยคนอื่น
อืมฮึอืมฮึ
เพราะนั้นจะต้องมีพลังหรือมี ความเข้ม
อืมฮึอืมฮึ
ของวิชาเนี่ยมากและสูงกว่า
อืม อืมฮึ
มันจะไม่เหมือนกัน
อืมฮึ
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการสักของอาจารย์เนี่ยชื่อ มีชื่อเรียกโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ อิสาสยะ เผอิญที่รูปที่ผมกำลังจะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้นี่รูปนี้ฮะ เห็นไหม มีชื่อว่าอิสาสยะเซตอเมจีหรือปัญจพุทธามหาอิสาสยะ เป็นยาของท่านโป๊มิงคอง เสมือนทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ แปลว่าอะไรฮะ
ก็ นี่แหละก็คือหมายถึงว่ายานี้ปรุงหรือทำยาขึ้นมาเนี่ย แล้วเพื่อที่จะให้คนที่ได้รับต่อไปเนี่ยสามารถเอาไปใช้ภาวนาเพื่อที่จะให้ อยากได้อะไรก็ได้ก็สำเร็จ
อ๋อ ผมมีเหมือนเป็นใบคาถาใช่ไหมที่คำอธิบาย มหาปัญจพุทธามหาปัญจพุทธมหาอิสาสยะเซตอเมียจีนั้นท่านผู้มีของเป็นผู้สร้างไว้
ครับ
โดยนำว่านยันอางและพลังแห่งกายสิทธิ์สอจีแห่งความสำเร็จในกิจการทั้งปวงมาสร้างขึ้น จึงส่งผลให้ผู้บูชาและสักเข้าตัวอย่างที่อาจารย์สัก
อืม
สำเร็จสิทธิ์ได้ดังปรารถนาบังเกิดความสุขสมหวังสองประการคือเจติ ยิกสุข หรือสุขในดวงจิต
ครับ
และกายิกสุข หรือสุขในกาย
ก็กายกับใจแหละ
อ๋อ ก็มนุษย์เรานะก็กายใจสุขก็
ก็มีแค่สองอย่าง
กายสุขนี่ก็รวมทุกอย่างที่ทำให้กายสุขอยู่แล้ว
ทุกเรื่อง
อืม
นะทุกเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะ ความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่ทรัพย์สินเงินทอง
ทรัพย์สินเงินทอง คืออันนี้คือความสุขทางกาย ส่วนความสุขทางใจก็เรื่อง
ก็คือมีแต่ความสุข
อืม
ได้อย่างใจสมปรารถนาทุกประการ
อื ม นี่คือความปรารถนาสูงสุดของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะคือบางคนมีเงิน
ครับ ก็ถึงเรียกว่ายาสูงไง
เอาคือจะบอกว่าบางคนมีเงินแต่ไม่มีความสุขก็เยอะ
ครับ
หรือบางคน บอกว่ามีความสุขแต่ไม่มีเงินมันก็ไม่ได้เต็มที่ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะนี่อันนี้คือในนี้บอกว่าทำสิ่งใดก็สำเร็จทุกประการนี่คือความหมายของยามหาปัญจพุทธมหาอิสาสยะเสตอเมจี นะฮะ ส่วนมหายาสัจจมิน9ขั้น ก็เป็นวิชาที่แห่ง อะไรนะมหาสัจจวาจา16ประการ แล้วก็ ดอกไม้ทิพย์ที่เกิดมาพร้อมกับที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ใช่
สองยานี้แตกต่างกัน
ครับ
โอเค ยาแรก สัจจมิน9ขั้นก็เป็นเรื่องของ อธิษฐานขอได้ ทุกอย่างดังปรารถนา ส่วนมหาอิสาสยะก็เป็นเรื่องของสุขกายสุขใจสำเร็จทุกประการ รูปร่างแตกต่างกัน ทำไมมหาอิสาสยะถึงเป็นเหมือนเสมาฮะ
เขาเป็นที่ตั้งของ อักขระ5ตัว สังกุปมยะ
อ๋อที่อยู่ในนี้นะ
ซึ่งก็คือเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า5พระองค์ โดยองค์สุดท้ายก็คือยะยะก็คือหมายถึงอริยะเมตไตร
อ่า ฮะอ่าฮะ โอเค คงจะเข้าใจความหมายแต่ที่แตกต่างกันแล้วนะฮะ วันนี้ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายได้เห็นพิธีไหว้ครูได้เห็นคลิปที่ไป พิธีอาบน้ำว่านด้วยคงได้ดูกันไปตอนต้นแล้วได้เห็นอาจารย์ศักดิ์ด้วยนะฮะ คือ สิ่งที่อาจารย์ศักดิ์ที่เป็นเหมือนน้ำยาสีแดงๆเขาเรียกอะไรฮะอาจารย์
นำสา
อ่าฮะต้องมีการผสมยาครูนะฮะต้องมีการใช้ ตัวยาอะไรหลายๆอย่างผสมกันผมมีคลิปนี้ให้ดูเป็นช่วงจังหวะที่มีการทำผสมยา
ครับ
ท่านพระครูประดุงเนี่ยขูดยาโบราณนะฮะซึ่งวิธีนี้เราเคยเห็นอาจารย์ทำไปแล้ว อันนี้พระอาจารย์ทำเพื่อที่จะทำเป็น เขาเรียกอะไรนะหมึกสักแล้ว
ใช่
นะฮะให้กับอาจารย์แล้วก็เล่าให้ฟังถึงว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้มีความหมายยังไงลองไปดูกันฮะ
ลองจ้อหมุนวะนะเข้าครับ
มันแข็ง แข็งเหมือนหินเลย
ด่วนเลย
ต้องห่อแข็งๆนะ
โอเคครับงั้นไม่สะดวกไม่เป็นไรครับได้ครับ ได้ครับพี่ ได้ครับพี่ โอเคครับ
โหทำไมหนำสาของพระอาจารย์มันข้นงั้นน่ะ มันเหนียวงั้นนะ
อ้าวผสมก้นมันเหนียวแล้ว มันดองไงอาจารย์ ดองจันทร์ทั้งห้าเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เป็นต้นด้วยไง ก็เลยเหนียวเข้มข้น อืม
อ๋อมันเหมือน
ทำไมนะ
ว่าอันนี้อย่าง
สั่ง ไม่เข้า
สักเข้าเวลาพอไม่เข้าพระอาจารย์ก็ทำ
ต้องใช้แรง
เพราะว่าเข็ม <laughs> มันไม่คม
วันนี้เราได้เห็นเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะทั้งประวัติของครูทั้ง10ที่ท่านพระครูประดุงพูดถึงทั้งเรื่องของการสักแล้วก็ตัวยาที่จะใช้เอามาสักนั้นต้องมีความเป็นมาอย่างไรยาครูต่างๆนะฮะยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวไว้เทปหน้าแล้วกันนะฮะท่านพระอาจารย์ประดุงได้พูดถึง ตัวอาจารย์หมาว่าเป็น ศิษย์สายฆราวาสใช่ไหมคนเดียว
ครับ
ที่ฝึกสำเร็จทุกวิชา นะฮะตอนนี้อาจารย์ว่าไปนี่อาจารย์เป็นได้ชื่อว่าเป็นสยามเหมือนกันใช่ไหมที่เป็นครูเหมือนกันใช่ไหมมีชื่อโดยตรงใช่ไหมฮะชื่ออะไรนะฮะ
สยา
ตัวอาจารย์
ก็เป็นสยาแล้วไง
มันสยามมีชื่ออะไรต่อท้ายด้วยตอนนั้นที่ผมเห็น
สยาตรีอุมันติยะ
ตอนแรกเป็นสยาอุมันติยะตอนนี้เป็นสยาตรีอุมันติยะตรีนี่มาจากไหนฮะ
ก็เป็นอีกขั้นหนึ่ง
แล้วขั้นต่อไป
ก็ไม่มีละสูงสุดแล้ว
ไม่โทใช่ไหมฮะ อ๋อ นึกว่าตรีโทเอกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
สูงสุดแล้ว
สยาตรีอุมันติยะนี่คือชื่อของอาจารย์ อย่างนี้ แล้วเราจะเรียกชื่ออาจารย์นี้ตอนไหน เหมือนอย่างที่เราเรียกท่านครูโป๊ะพึงทองท่านครูโป๊ะโปอ่อง
จริงๆตอนนี้ก็เรียกได้
ท่านสยาตรีอุมันติยะ เอาเป็นว่าผมเรียกอาจารย์หมาแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมเรียกอันนั้นเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ คือ นี่คือเรื่องราวของวิชาสายสุวรรณภูมิที่อยากจะให้เข้าใจถึงที่มาที่ไปนะฮะลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายคนที่เริ่มต้นศึกษาบางทีอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรากำลังพูดอะไรกันอยู่แต่คนที่เรียนรู้มาแล้วคงเข้าใจนะฮะแต่คนที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาศึกษาอาจจะมองว่านี่มันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยตรงไหนนี่มันดูเป็นเรื่องของวิชาทางสายพม่าหรือเรื่องของ ความเชื่อเรื่องของขลังอะไรก็ตาม หัวใจสำคัญอย่างที่อาจารย์บอก ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องสำคัญแน่นอน แต่ปัญหาคือทุกคนไม่สามารถอยู่ในที่ที่ถูกฮวงจุ้ยได้และทุกคนในที่ว่านี้เท่าที่อาจารย์พบเจอมาก็จะร้อยทั้งร้อยเลยก็ว่าได้นะฮะอาจจะมีอยู่ 0.01% ที่อาจจะโชคดี แต่ในร้อยทั้งร้อยนี่มันผิดหมดเพราะฉะนั้นจะบอกให้ไปอยู่ที่ที่ถูกฮวงจุ้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ วิชาสายสุวรรณภูมิจึงเข้ามาเพื่อจะบรรเทาปัญหาต่างๆของคนที่เจอเหล่านั้นให้มีกำลังพอที่จะก้าวพ้นไปจากปัญหาที่เจออยู่
ครับ
นะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เอามาผสมผสานกันเรียกได้ว่ามีทั้งศาสตร์จีน แล้วก็สายสุวรรณภูมิที่อาจารย์เอามาใช้ ก็เป็นวิชาที่อาจารย์มหาตั้งใจนำมาใช้แล้วก็เอามาสอนให้กับศิษย์เป้าหมายอย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นรายการคืออยากให้ศิษย์ได้เรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยที่แท้จริงและเอาวิชาที่ถูกต้องไปใช้ จะได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคในชีวิต ทุกๆวันนี้ก็ไม่ได้ต้องการอะไร ไปเที่ยว ผมจะบอกว่าทุกๆวันนี้ไปเที่ยวยังสบายกว่ามานั่งสอน ในแต่ละวันนะฮะคือโปรแกรมอาจารย์เดินทางผมเห็นแล้ว ก็โอเคนะอาจารย์ไปพักผ่อนบ้าง อยู่เมืองไทยก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเช้าออกไปตรวจเย็นมาสอน ไม่ได้ไปสอนก็มาอัดเทปกับผมเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาจะได้พักจริงๆก็ต่อเมื่อเดินทางออกไปต่างประเทศ นะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามอาจารย์ก็บอกยืนยันอยู่เสมอว่าตราบใดที่ลูกศิษย์ยัง มาเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์ก็จะสอนต่อไปเรื่อยๆแม้วันนั้นจะเหลือลูกศิษย์นั่งเรียนอยู่เพียงคนเดียวก็ตาม ไปนั่งเรียนกันได้ครับที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จนะฮะถ้าไปไม่ถูกโทรศัพท์สอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ facebook.com/ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและท่านสยาตรีอุมันติยะหรืออาจารย์หม่านะฮะพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ